สวัสดีค่ะ ทวันรัตน์เลิศนภาทรัพย์นะคะ เจ้าหน้าที่การเงินสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า วันนี้จะมาแนะนำการนำรถเข้าศูนย์ Ford RMA ดีอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ ดีที่ หนึ่ง ศูนย์บริการ Ford RMA กว้างขวางสะอาดเดินทางสะดวก ดีที่ สอง พนักงานรับรถพร้อมต้อนรับและแนะนำการให้บริการค่ะ ดีที่ สาม ระหว่างรอรับการบริการ ทางศูนย์บริการมีห้องรับรองที่กว้างขวาง มีอาหารเครื่องดื่มฟรี หากลูกค้าไม่สะดวกรอรับการบริการ ทางเรามีบริการเรียกแท็กซี่ให้ลูกค้า และเมื่อ service เสร็จ ทางเราจะโทรแจ้งลูกค้าให้มารับรถค่ะ ดีที่ สี่ ศูนย์บริการมาตรฐาน Ford ทีมงานผ่านการอบรม เครื่องมือทันสมัย อะไหล่แท้ พร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถัง ภายนอกภายใน ระบบเครื่องยนต์ การถ่ายของเหลว ระบบเบรก ระบบไฟ ช่วงล่าง พร้อมตรวจเช็คให้อย่างละเอียดเลยค่ะ ดีที่ ห้า เป็นศูนย์บริการ service ต่างๆ และศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสี จบครบวงจรในที่เดียวเลยค่ะ ดีที่ หก บริการล้างรถก่อนส่งมอบลูกค้า รถสะอาดเหมือนออกรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ ดีที่ เจ็ด ตรวจเช็ครถและความถูกต้องของรายการ service ก่อนส่งมอบลูกค้าทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะว่าศูนย์บริการ Ford RMA ดีครบพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ Ford RMA ของเรามีทั้งหมด สาม สาขา สาขาพระราม สี่ สาขากัลปพฤกษ์ และสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ใกล้ที่ไหนไปเข้ารับบริการที่นั่นเลยนะคะ วันนี้หนูขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีสิ่งดีๆของทาง Ford RMA มานำเสนออีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย